ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พอกับบ่าวโจนัส ชาแนลนะครับเนาะมากับสาวสกลนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมมื้อนี้ก็มาเลาะป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะหลังจากที่บ่าวต้นบ่าวภูมิแล้วก็ บ่าวล้านเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะเพิ่นกลับแล้วเนาะครับเนาะบ่าวโจนัสก็มาแล้วครับกับสาวสกลมื้อนี้หาลุ้นมันๆกันนะครับเด้อ
สาวนุ่ง
ครับพี่น้องนอกจากเข้ามาแป๊บนึงก็พอเนาะครับเนาะเด้อสาวสกล
เฮ็ด
เห็ดนะครับ
บ่อยากงามปานใดเด้อจ้ามันถืกฝนเนาะ
นี่ มันถือฝนเนาะครับเนาะ พิกัดกับตำบลสำโรงครับบ้านผาชันบ้านผาชันตำบลสำโรงอำเภอโพไซจังหวัดอุบลเนาะครับเนาะ พิกัดนะครับเนาะ ดอกนี้ตูมดอกหนึ่งกับบานดอกหนึ่งนะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้องอ่ะลุ้นมันมาไม่ทำกันอีกเนาะครับเด้อเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่ครับตัวนี้ดอกบานเนาะครับเนาะ
นะงามอยู่เด้อจ้ายังแข็งๆอยู่
ยังงามอยู่เลยครับ ยังแข็งๆอยู่นะครับเนาะ โอ้ยกินหอดบ่าวต้นกับบ่าวภูมิเด้ กับบ่าวล้านเด้เนาะ
<laughs> ไอ้นั่น
เออไปนุ่งเนาะเดี๋ยวที่มีโอกาสมาหาเพิ่นอีกอยู่ครับเพิ่นสิได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามทางข่าววัดเจนัดอีกอยู่เฮ็ดออกจังหน่อยโทรหาเพิ่นอีกเด้อครับเนาะไปลุ้นมันมันกับบ่าวโจนัดไปเรื่อยนะครับเด้อ
คิดฮอด อืม จังหน่อย
ครับพี่น้องครับนี่ก็เฮ็ดกอแดงครับ บานแล้วเนาะมาเมื่อวานนี่เมื่อวานบ่พอเนาะ
จ้า งามเนาะยัง
งามงามครับยังงามงามอยู่
น่ะ
เฮ็ดกอแดงครับกำลังเริ่มทยอยออกแล้วลุ้นมันมันไปกันครับ ครับพี่น้องครับนี่ก็สองดอกครับ
อุ้ย
เฮ้ยหักซ้ำหักไม้
อืม
หักไม้กอไว้
จ้า
ค่อยๆดอกงาม
ฝนอันฝนตกใส่เนาะจ้ะมันก็สิอยากสกปรกแหน่เด้อ
ตำลงอีกในสาสกล
เห็ด
ตำลงอีกพี่น้องเบิ่งน้ำเออ ปาด
เห็ดอยากสกปรกแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยว
ปาดก็ได้ มีดเข่าอยู่ <laughs> มีดก็บ่ค่อยเข่าปานใดเออ
เด้ แม่น ขูดอยู่จ้าบ่แม่นบ่ขูดเด้อมันหั้น
ปวดอยู่เนาะครับเนาะ อยากเปียกฝนเนี่ยอ่ะลุ่นมันมัน
แม่นฝนตกเบิดคืนเมื่อคืนนี่ก็ได้เนาะ
ลุ่นมันมันไปนำบ่าวจุนัดอีกเลยครับเด้อ ครับพี่น้องครับนี่ดอกหนึ่งครับ ตัดจึ๊บเลย เอ้ยดอก
มีก็บ่ได้รับเนาะ
ขาวๆเนาะ มีดบริฝนเนาะบ่คุ้มปานใด อ่าหล่นมันมันไปดูกันอีกเลยครับเด้อ นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง ครับเนาะ
อืม
ชึบ นะครับเนาะไปมันมันลงไปนี่นะครับเด้อปุ่นก็มีนะครับพี่น้องดอกบานเนาะครับเนาะแต่เปื่อยเนาะสาวสกลเนาะ
บ่เอามันเนาะ
เปื่อยเลยเนาะครับ
ให้มันอันนี้โลดเนาะ
ไปลุ้นมันมันไปด้วยกันครับหาดอกตูมมัน ครับพี่น้องครับนี่นะครับเนาะสี่ดอกก็สาวสกลเนาะ
จ้า
สี่ดอกนะครับเด้อ
โอ้นี่มีไข่บ่
มีไข่หน่อยพอมาตัว
จ้านี่ ตัวนี้ก่อนเนาะ
เด้อดอกนี้พี่น้องเลย เดี๋ยวดอกหนึ่งเดี๋ยวบ่าวจุนาที่พาเขาไปเบิ่งครับอยู่ในในนี่นะครับเนาะ นี่ดอกที่สี่เนาะสาวสกล
จ้ะ
หมู่นี่ดอกที่สี่นะครับหมู่นี้มีจักดอกห้าดอกเนาะ
จ้ะ
ห้าดอกนะครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวโจนัดพาไปเบิ่งอีกดอกหนึ่งนะครับเด้อ นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้องดอกที่ห้าเนาะสาวสกล หมู่นี้ดอกที่ห้านะครับเด้อ เห็ดเหลืองนะครับเนาะ
หากใหม่หลายหลาย
หักโจด ขูดออกงามๆให้พี่น้องเบิ่งนำ วันนี้ก็บ่มีคนมาหาดอกพี่น้อง
พยายามอยู่ขูดนี่
ลุยกับสาวสกลสองคนมันถือฝนเนี่ยมันจะเละนะครับเนาะ
มัน สกปรกเลยเนาะจ้ะ
มันฝนตกลิ้นตลอดนะครับพี่น้อง อ่ะหลุนมันมาไปกันเลยครับเด้อ ครับพี่น้องบ้านนะครับดอกนี้
ยังงามอยู่เนาะจ้ะ
ยังงามอยู่นะครับ ถืออันใหม่นะครับเปิดใหม่ออกเลยแตกนะครับเนาะ
อืม
นี่ครับ ดอกยังแข็งยังงามอยู่
จ้ะ
ไปลุ้นมันมาไปกันอีกครับ ครับพี่น้องครับดอกหนึ่งครับเพชรเพิง
ผึ้งชาดเนาะ
เมียนบ่
อ๋อแม่น
บ่เมียน
แม่น
เมียนอยู่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ไป
ให้ผึ้งชาด
ไปเรื่อยๆลุ้นน้ำกันไปเรื่อยครับ ครับพี่น้องเห็ดเพิงสองดอกครับ ตัดขาเลยสาวสกลเพิงชาติครับ
ผึ้งชาดเนาะ จ้ะอู้ขาบ่เน่าได้รอบนี้เนาะ
เนาะขายังงามอยู่นะครับเด้อ
จ้ะ จ้ะ
ไปอีกดอกหนึ่ง แผ่นกล่องไปพี่น้องเบิ้งน้ำหน่อยหนึ่งอ่าน
อืมตักแล้วจ้ะ นี่
ดอกครับยังเหลือมงามเลยครับเมน
พอดีงามเนาะจ้ะเนาะ ยังบ่ละ
ไปหมุนไปน้ำกันเรื่อยๆครับ ครับพี่น้องครับอีกสองดอกครับสาวสกลเก็บเลยมันบานเนาะพี่น้อง
มันบานแล้วเนาะจ้ะเนาะ เอาแต่ดอกมันเนาะ
เอาแต่ดอกมัน ครับเนาะ
ยังได้อยู่เด้จ้ะ
ยังได้อยู่ยังแข็งยังงามอยู่แล้วครับ
แม่นจ้ะ
ไปลุยน้ำกันเรื่อยๆครับ ครับพี่น้องจุ่มน้อยๆครับ
สิได้ซื้อมีดใหม่เด้นี่เนาะ
แมนมีดบแข็ง
เพราะว่ามันหากใหม่หลายพร้อมนะจ้ะ อืม
อยู่เลือกพร้อม
แม่น
บอกเอาเลยก็ได้
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าสกปรกอีก ฝนตกกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
ฝนตกเลยพี่น้อง
สิเฮ็ดจั่งใดมันเลี้ยงบ่ได้ดินมันเป็นดินล้วนๆเนาะ
ใส่แล้วก็มีหากไม้หลายครับ
จ้ะ
ครับแล้วก็มีดอกบานด้วยพี่น้องเด้อ นี่ครับดอกบานเพิ่นตัดสูงๆก็ได้สาวสกล ตัดตามดิน เพื่อนดิน
จ้ะ
ไปพี่น้อง ลุ้นกันนี่ครับ
พุ่นน่ะบาน
ครับพี่น้องบานอีกสองดอกนะครับเนาะ
จ้ะ
เสียงรถก็มีเนาะ
จ้ะ
ก็มีเสียงรถขึ้นมาหานำอยู่แล้วครับพี่น้องมันบ่มี ไปลุ้นมันมาเหมือนกันครับ ครับพี่น้องครับเห็ดเผิงชาติครับตัวนี้ ตุ้มๆไม่เนาะสาวสกุลเนาะ
จ้ะ อืมงามขนาดเลยจ้ะ
ขาเน่าอยู่บ่
บ่จ้ะ
ขาบ่เน่าเนาะ
จ้ะ
นี่งามๆออกใหม่ๆเลยพี่น้อง ออกหลายๆแม่เดี๋ยวโทษเอื่นเบาตนเบาพุ่ม แล้วก็เบาล้านเนาะ
เอาล่างสาวนงเนาะ
สาวนงมานำกัน
คิดฮอดอยู่
เป็นหอดเพิ่นหลาย <laughs> มวนหลายๆครับมานำกัน ครับพี่น้องบานอีกสองดอกพี่น้องเลย
แข็งอยู่เด้จ้ะ
ตัดสูงๆเอาจะมือเปื่อน
นี่แหละ
ครับนะ
ยังแข็งอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
แข็งอยู่เด้อพี่น้อง
มันเพิ่งบานเนาะ
แม่น เลาะกันว่าสันเมื่อวานก็ดีเนาะ
จ้ะ บ่ย่าน
หกคนเลาะดอนเดียวกันยังได้บานคือเก่า อ่ะ
แข็งอยู่จ้ะ
ลุ้นไปนำกันครับ นี่ครับพี่น้องธรรมชาติเนาะครับเนาะ ต้นยังก็สาสกล
หมูเขาหมูแกงลิงจ้ะ
มะเขามะแกงลิงนะครับเด้อ นี่เนาะครับเนาะ พี่กระแมนครับ ต้นใหญ่เพิ่น
นี่จ้ะ มึงสิเอาอันนี้เพิ่นให้เบิ่ง
ต้นเพิ่นเอาต้น
แบบ
แบบงามๆเลยนะครับเนาะ
แบบเพิ่นเอาไว้ถ้าดัก
แม่น
อาหารสัตว์อันดักบ่ไอ้อิหยังนะ
งามๆเลยนะครับเด้อ โอ้ยมีมีสองสีสาวสกลเนาะ
จ้าสีเขียวกับสี
มีสีเขียว สีม่วงบ่
ม่วงจ้ะ
สีเขียวกับสีม่วงนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับเด้อ
อุ้ยตัวผู้แห้งงามพุ่น พุ่น
พี่น้องเอ้ยบานไว้เนาะครับเนาะ เบิ่งแต่ผลไม่ได้ดอกบักใหญ่เด้อพี่น้องมันบานเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ไปลุ้นไปนำกันเถื่อพอจูมเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องเห็ดเผิงขาวนะครับเด้อ ดอกหนึ่งอ่ะสาวสกล เก็บ มีงามขนาดเลย เห็ดตุปุกตุปิกอยู่เนาะ
จ้ะ
ไปลุ้นนำกันครับ ครับพี่น้องเห็ดเผิงข้าวเจ้าดอกดอกบานเนาะ
จ้า
ดอกใหญ่
ยังแข็งอยู่เด้อจ้ะ
มีแต่ห้อยตัดขาไป
เนาะ
ดอกบักใหญ่
อืมยังแข็งอยู่
เอามาทางสายพี่น้องเบิ่งน้ำ
นี่ พุ่นน่ะใหญ่แห้งจ้ะ
นะครับเนาะไปลุ้นด้วยกันอีกครับ ครับพี่น้อง ตุ้มๆครับตุ้มๆมองละดอก
พออีกแล้วเด้อจ้ะ
มองละดอกไปเรื่อยๆครับ
ยังขึ้นมรสุดเนาะ
มัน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 แฉะเนี่ยมันมันเกิดเลิก
จ้าแม่นอยู่
ไข่แบบละลามันก็เลยอยู่เลิกนะครับเนาะ
จ้ะ
ไป มันก็เลยดินมันแฉะเลยพี่น้องเด้อก็เลยเปื้อนเนี่ยนะครับเนาะเก็บเห็ดเนาะครับเนาะบ่เป็นหยัง ถือว่าช่วงฝนตกนะครับถ้าดินแห้งมันก็เก็บงามสบายแล้วครับ ไปลุ้นนำกันนี่ครับ พี่น้องดอกหนึงครับ ตุ้มมาซะทุกคนเนาะ
จ้า
ไป ยาวๆไปนำกันนะครับเด้อ
อืม
เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งเห็ดไข่เนาะจังหน่อยเนาะ
จ้า
ภาษาสกุลไปเลาะเบิ่งเห็ดไข่นะครับลุ้นด้วยนำกันครับไปหาเห็ดไข่นำบ่าวเจ้านัดเด้อครับ ครับพี่น้องจุ่มหนึ่งครับ
อืม
บานก็มีภาษาสกุลเนาะ
จ้า
ครับตัวนี้บานนะครับเด้อ
มันกับหากะงะเสานี่ได้นี่เนาะ
ฮักก็งะมื้อเช้านี้เนาะเมื่อวานก็เลาะกันก็บ่เห็นเนาะ
จ้าโอ้ยนั่น
ฮักบ่
จ้า
นี่ครับ บานเนาะเนาะค่ากิ่งใหม่
จ้าพอดีงามเนาะ
ติดกิ่งใหม่เลยบ่ได้แฟนเข้าไปเบิ่งไกลๆนะครับเด้อ
โอ้ยนั่นนั่นนั่น
ไปลุ้นไปดูกันเรื่อยๆครับ ครับพี่น้องครับสองดอกบานเนาะสาวสกุล
จ้า
เมื่อวานบ่ได้พาอันบ่าวต้นบ่าวภูมิ
โอ้ยมันบานแต่แต่อยู่ในดินพุ่น
บานอยู่ในดินบ่
จ้า
บ่าวต้นบ่าวภูมิบ่าวหลานบ่ได้พาเพิ่นขึ้นมาหนีนะครับเด้อเมื่อวาน นะครับเนาะฝนตกครับยันน้ำปลามาก่อนเนาะ
ฝาก พี่น้องเลยเด้อจ้าแม่นบ่ได้เฮ็ดก็เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อจ้า บ่าวจุนัดกับสาวสกลเนาะกับบ่าวบ่าวล้านน้ำแน่บ่าวล้านสาวนุ่งแล้วก็เอ่อน้องภูมิน้องต้นเนาะจ้าช่วยเป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ไปจ้าไปเบิ่งเฮ็ดนำกันอีกเนาะว่าสิได้บ่ได้มื้อนี้สิมานบ่
ดอกน้ำดอกน้ำเอาบ่ได้เนาะ
จ้าบ่เอาดอกอันนี้มันน้อยโพดจ้า
ไปมันๆนำกันอีกครับ
ไปจ้า
ครับพี่น้องครับ สองดอกนะครับเด้อดอกบานอยู่นะครับเนาะ
มันถึงงะเนาะ
ตัดขาเลย ชึบอืมผึ่งงะเลยครับพี่น้อง
ถึงงะด้วยจ้ะ
นี่ครับเด้ออยู่ในสถานที่คับแคบเนี่ยเนาะ นี่นะครับดอกหนึ่ง
อืม
เอาเนาะอ่ะลุ้นมันๆไปด้วยกันครับ
แดดเนาะ
ครับพี่น้องครับตอนนี้บ่าวโจนัสพออยู่สามตูมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเนาะแต่ห่างๆกันเนาะครับเนาะ ก็เลยถ่ายเบิ่งทีละตูมนะครับเด้อ นะครับเนาะ ไปเดี๋ยวเบิ่งตูมหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้องตูมหนึ่ง สีกี่สีเนี่ยนะครับถือฝนเนี่ยถือแดดเนี่ยนะครับเนาะ แต่ถ้าแดดไม่แห้งอาจจะกลับมาออกอีกน้องสาวสกุลคือว่าเนาะ
จ้า
อาจจะมีเห็ดร่วมเห็ดละโงกที่ออกน้ำกันนะครับแห้งสีมวนแล้วพี่น้อง
แม่คือหลอบก่อนเนาะ
แมน
เฮ็ดลงก็เฮ็ดร่วมออกพร้อมกันเนาะ
ที่พาพี่น้องม่วนๆไปด้วยกันนะครับเอออาหลุนด้วยกันนี่ครับ
อืม
ครับพี่น้องนี่ตุ้มหนึ่งครับ โอ้ไกลๆเคียงกันเนาะ
จ้า
ดอกไกลๆเคียงกันบ่เป็นหมู่บ่บ่เป็นหมู่ โอ้ยยังไงเห็นตอนเป็นหมู่หลายๆเด้พี่น้องเอ้ย แต่สีคักนะครับเนาะอาหลุนด้วยกันนี่ครับ พี่น้องครับ บานแต่ก็ยังงามนะครับเด้อ
อืมงามงามจ้ะพี่น้องจ้าดอกนี่คุณน่ะ
ครับพี่น้อง
งามเนาะ
งามเนาะ
จ้า
เห็นนี่ป่ะพี่น้องเดี๋ยวออกไกลๆพี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวเด้อ
อ่ะซ้ำนี่ย้ำมาอีกค่ะสักคนเข้ามาในอีก
จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวขูดก็
ให้พี่น้องเบิ่งอุ้ยดอกพี่น้อง
นี่ งามคักเด้อจ้ะ
งามเลยนะครับเนาะ อ่ะลุ้นนำกันครับ ครับพี่น้องคือเก่าครับคือเก่าจุบตูมดอกหนึ่งนะครับเนาะ นี่ ทิ้งไว้เพิ่นกล่องบุโฟกัสค่อยๆ ไปไปนำกันดีครับเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับพี่น้องครับเพชรกอแดงครับตัวนี้ กอแดงหน่อยนะทุกคนเนาะ
จ้า
เริ่มออกอีกแล้ว
จ้า
ออกไปหลายก็ได้เห็นหนาเบาต้นเบาพุ่มเบาล้านแล้วครับที่โทรนำเพิ่นมาหาเห็ดกอแดงนำกันเด้อไปพี่น้องยาวๆครับพี่น้องเห็ดกอครับตัวกอใหญ่ด้วยเนาะ
จ้า
ตัวนี้กอใหญ่นะครับเด้อ
แม่นอยู่บ่พ่อ
เมนเมนเห็ดกอใหญ่นะครับเนาะ
อืมกำลังเริ่มแล้วเด้อจ้า
กำลังเริ่มนะครับเด้อ ครับมันๆไปด้วยกันครับ ครับพี่น้องนี่ของงามโอ้ยพี่น้องเอ้ยยันจะขึ้น
ดอกงามคักเด้อจ้า
อย่าขึ้นไปเบื้องหลังผู้เนาะ
จ้า
หมองเขาเคยได้เนาะ
จ้า อุ้ยอือ
ยับไปพี่น้องเบื้องนั้นถอยหลังออกไปหน่อยๆทางสาสกล
อ้าวเห็นแล้วบ่จ้า
ถอยอีกถอยอีกถอยอีกเอ้
จืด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 
ยนี่ พี่น้องเอ้ยงามอีหลีเนาะครับเนาะ
งามจ้ามึงขา
ปีที่แล้วนี่เนาะรุ่นนี้เลยได้
จ้าแต่ว่าขาขาใหญ่สำขาสกุลเนาะ
แต่ว่าใหญ่ใหญ่กว่านี้ เออแล้วก็ดอกก็สิตุ้มดอกงะออกมาเนาะ
สำแขน มึงสำแขนสาวสกุลเด้อจ้าปีกายในขามันแต่ว่าดอกมันหันใหญ่กว่านี้หน่อยนึงเนาะ
ปีนี้ก็ ใหญ่กว่านี้หน่อยนึงเนาะ
จ้า
งามๆนะครับปีปีที่แล้วปีนี้ก็สิงามเหมือนกันเลยพี่น้องไปลุ้นนำกันครับสิขึ้นไปเบิ่งอยู่ครับ
จ้าไป
ครับพี่น้องเห็ดกอแดงครับ อุ้ยดอกงามๆเลยพี่น้อง นะครับเนาะ ไปลุ้นมันๆไปด้วยกันดีครับ
งามคักเนาะจ้ะ
งามครับ พี่น้องเห็ดกอดอกหนึ่งนะครับเด้อ กอแดงน้อยครับ ไปลุ้นมันมาไปแล้วกันครับ พี่น้องครับเบิ้งนะครับ บ้านนะครับบ้านเปื่อยนะครับเนาะไก่สีเปื่อยละ นี่สิเป็นเสือเห็ดต่อไปแล้วครับเด้อปล่อยมันเป็นเสือเห็ดนะครับเนาะ ถือฝนหลายไก่สีเปื่อยแล้วครับ ครับพี่น้องเห็ดไข่ครับตัวนี้ เห็ดไข่ตูมครับ ดอกงามเลยพี่น้อง ไป มันมาไปด้วยกันครับ ครับพี่น้องครับ นี่ปวกตากสาวสกุลเนาะ
เห็ดปวกตาบดอกแงงจ้ะ
ปวกใหญ่ครับ
น่ะ
ครับเด้อ อุ้ยดอกใหญ่พี่น้องหากมีดอกเดียวเนาะ
จ้ะ
ครับมีได้หลายแต่จีคักพี่น้องเลยไปนำกันดูลุ้นนำกันครับ
อืม
ไข่ตุ้มๆพี่น้อง ไปไปทำกันอีกเลาะไปเรื่อยแล้วครับเนาะ ครับพี่น้องไข่เห็ดละโงกเนาะ สาวสกุล
จ้า
ไข่ละโงกสองไข่อยู่เนาะ
เอาเลยนะจ้ะ จัดการเลยเนาะ อืม
เดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆอีกไข่หนึ่งนะครับเด้อ
อืมจ้ะ
มีไข่ที่สองครับพี่น้อง
อืมอยู่ใจนี่สิมีบ่ฮึเจ้าว่า
ไข่งามๆเลยครับ
จ้ะ
ไปลุ้นกันดีครับ นี่ครับพี่น้องเห็ดเหลืองดอกหนึ่ง ไป ยาวๆนำกันไปครับ
น้ำเย็นเย็นจ้ะพี่น้องจ้ะ
นี่ น้ำเย็นขนาดพี่น้อง เล่นน้ำเลย ไปเรื่อยๆครับไป
ไปจ้ะ
เดินน้ำกัน
สุด
ครับพี่น้องครับเห็ดไข่เขียวครับตัวนี้ บานเนาะ
จ้า
เมื่อวานบ่ได้พากันขึ้นมาเบิ่งนี้
สามดอก แม่นหยาดน้ำเนาะ
ไป อีกสองดอกนะครับ นี่ครับพี่น้องอีกสองดอกถือฝนสาวสกลเปื่อยอยู่บ่
บ่จะบ่เปื่อยแข็งอยู่
บ่เปื่อยนะครับเนาะ
จ้ะ
อีกดอกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เหลือบก็หลายเนาะ
ครับ
โอ้ยโอ้ยมันมีดอกหน่อยพร้อมตัวนี้
ไปใบไม้กระบัง
อืม
ให้ดอกหน่อยสาวสกุลเอาได้อยู่บ่
บ่จ้ะบ่เอา
ไปลุ้นกันไปอีกครับพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย ยับขึ้นมาบนเขา กระบอกหมองผ้าไอ้ต้นไอ้ภูมิมาเนาะ ผ้าต้นผ้าภูมิแล้วก็ผ้าไอ้ลานมานี่ครับอ่ะถ้าคุณเก็บเลย
บ่าวลานสาวนุ่ง
ว่าลานสาวนุ่ง
ดอกหน่อย เขี่ยอย่างเลยเนาะ
ไปครับลุ้นๆยาวๆกันนะครับเด้อ เจ้าพี่น้องเอ้ยเจ้าขึ้นมามาพออีกแล้วครับ
นำเลยเนาะ
นำเลยครับนำเลย ครับเนาะ เฮ้ย เนี่ยพอมาอีกสาวสกลให้เบิ่งมาไกลๆกันนี่พี่น้องเขาเบิ่งน้ำ
อยู่ในหิน
อยู่ในหินเลยพี่น้อง
น่ะ หมุนเบิด แดดจะออกเลยเนาะจ้ะ
ไก่เลยพี่น้องแดดออกไก่สิไปเฮ็ดร่วมออกมาเนาะสาวสกล
จ้าโอ้ยสิได้เห็นกันอีกแล้วเนาะยังคือหอดอยู่เมื่อหมู่บ้านนี่
<laughs> ไปลุ้นไปด้วยกันอีกครับ ครับพี่น้องครับ ดอกบานเนาะสาวสกลเนาะ
จ้า
บานงามๆไปเอาซ้ำนี้ละไอ้ซ้ำได้เอาซ้ำนั่นครับไปลุยน้ำกันครับ ครับพี่น้องสองดอกบานเนาะสาวสกลเนาะ
จ้า
เก็บเลย อีกดอกหนึงนะครับเด้อ สาวสกลเก็บ
ใส่หยาเนาะ
ใส่หญ้า
งามอยู่จ้ะ
งามอยู่ครับไปดุนมันมันกันอีกแล้วครับเด้อ ครับพี่น้อง ตุงงามๆเลยครับตัวนี้ หูขาวเนาะ นี่นี่เนี่ยนี่มันจะเก็บงามดี
จ้ะ เนาะ
ดุนน้ำกันไปอีกครับ ครับพี่น้อง บานเบิดตัวสาวสกลเนาะ
จ้าบานอยู่หันแข็ง บานแต่ว่ายังแข็งเนาะจ้ะ
มันยังแข็งอยู่นะครับเด้อ ดอกงามเลยเนาะ
อืม
ขอให้สเปอร์ผลลนก่อนนะครับเนาะจังเอา ไปลุ้นน้ำกันอีกนะครับเด้อ ครับพี่น้องครับ เห็ดไข่ตุงๆงามๆนะครับผุนจี้หน่อยแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ จี้น้อยๆเนาะสาวสกล
มันเพิ่งขึ้นเนาะจ้ะ
มันเพิ่งกำลังออกนะครับเด้อ
แม่น
ใส่ตามลงอีกนะ
อ้าวจ้ะ
นี่ครับพี่น้องเห็ดไข่นะครับเด้อ พี่ครับตีหน่อยๆเพิ่นนะครับเด้อสาวสกลเปิดเห็นเบิ่งแน่แต่ได้ไหม
ใช่จ้ะนี่บ่ โอ้บ่อยากถือปานใดเด้อคันถือ
ถือไปสิบ่ใหญ่นะครับเนาะอ่ะปิดไปปิดไป
คุณน่ะเต็มหนึ่งจ้ะ
ตีหน่อยหลายอยู่ครับไปดูไปดูกันอีกครับ ครับพี่น้องครับ บานเบิดพี่น้องเอ้ยพี่ เนาะ พี่เด้อครับเด้อ พี่ดอกหนึ่งเนาะครับเนาะ มันบานอาสาสกลเก็บอยู่บ่
จักมันยังแข็งอยู่
ยังแข็งอยู่ดอกได้แข็งก็เก็บเอาเนาะครับเนาะ
เก็บนี่แหละจ้ะผู้เฒ่าก็ถ่ากินน้ำอยู่ <laughs> ย่าอยู่บ้าน
ยายอยู่บ้านก็อยากกินอยากแกงเห็ดนะครับเนาะเพิ่นบ่มีฟันเพิ่นก็อยากเฮ็ดบ้านเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง หมู เดี๋ยวกันเอาเลยสาสกลเก็บ
เอาแน่บ่เอาแน่นั่นเนาะจ้ะ บ่แม่นว่าเอาเบิดทุกดอก เอ้ย
พี่สองดอกพี่งามเนาะดอกปกใหญ่เลยบาน
จ้ะ
มือนั้นมากับบ่าวตนบ่าวผู้กับมัน
บ่าวล้านเนาะ
บ่าวล้านนั่นเพิ่งก็ได้อยู่นี่แล้วเนาะ
จ้ะ
หมูบักใหญ่นี่นี่ตัวนี้สิเป็นไข่มันที่ เมื่อวานถ้าคือผ้าขึ้นมาผ้าเพิ่งขึ้นมาที่บ่ดีเนาะ
แม่น จ้ะพันยานฝน
ยานฝนเลยบ่ได้ขึ้นมา
ยานน้ำยานออกบ่ได้เนาะ
ไป
จ้ะ
ลุ้นไปนำกันอีกครับ ครับพี่น้องครับเบิ่งนะครับอุ้ยเห็ดไข่เด้อพี่น้องนี่ เห็ดไข่ดอกงามๆเลยครับ สาวสกลเก็บเลย
เก็บเลยบ่จ้ะ
พอหลายดอกอยู่ได้อพี่น้องเด้ออยู่นี่ก็สองดอกเนาะ
เก็บเลยนะจ้ะเนาะ อืมขาแน่นๆเลยเด้อจ้ะ
เห็ดไข่ครับเห็ดไข่
สิพาไปเบิ่งอีกอยู่อยู่ใต้เนาะ
ตัวนี้เพิ่นบ่ถือฝนเนาะ
จ้าเพิ่นอยู่ใต้หินเด้อจ้ะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่ใต้หินเด้อครับเด้อ
นะพี่น้องเห็นบ่
เห็ดบ่เนาะครับพี่น้องเนาะ
อุ้ย
เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาเนาะครับเนาะ
พุ่นน่ะ
ว่าให้สาวสกลหั่นอันให้บ่าวโจนันนี่นิ่งๆนะครับเวลาสาวสกลตัดขาเห็ดเด้อเพิ่น อันจับทำเวลาให้เพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะให้เพิ่นเบิ่งอัน
อัน
กล่องว่ากะระยะเนาะ
อัน บ่แม่นว่าออกโตเด้อนี่เด้อสาวสกลเป็นคนมือสั่นเด้อจ้ะ
บอกกะระยะว่าเวลาตัดขาเห็ดให้เห็นให้หยังเนาะครับเนาะเพิ่นว่าเนาะ
อืมอ่าบ่ อืม
ก็ขอโทษนะครับเด้อเดี๋ยวก็สิคอยพากันพัฒนาเนาะ
นี่นะมือ มืออยากสั่นแน่เด้อจ้ะ
มือบ่าวโจนันก็สั่นมือสาวสกลก็สั่น
เพราะว่ามันบ่แม่นตื่นเต้นค่ะเพราะว่าอันเจ้าของอันหัวใจมันเต้นผิดปกติหาหน้าหมอเพิ่นว่ามันก็เลยมืออยากสั่นแน่จ้ะ
ครับผม
ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นแนะนำมาเนาะครับเนาะบ่าวโจนันก็จะเอาไปแก้ไขเนาะปรับปรุงเนาะครับเนาะอ่ะขอบคุณที่ติดตามนะครับเด้อลุ้นไปนำกันนี้เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับพี่น้องครับพี่น้องนี่ก็อีกนะครับเด้อเดี๋ยวผมถ่ายรูปเออถ่ายคลิปไปเบิ่ง <laughs> ถ่ายรูปเพิ่นว่าสาวสกลเก็บเลยแบบนี้
ขอเก็บดอกเทิงก่อนได้บ่จ้ะ
ได้นะครับได้ได้ได้
คือจังเสียงรถมาบ่จ้ะ นี่ดอก
ครับพี่น้องครับนี่อีกดอกหนึ่งเนาะครับเนาะ
จ้ะงามแฮงเนาะ
งามเฮงเลยพี่น้องเอ้ย
อยากให้พี่น้องอุ้ย ไอ้เจ้านัดมันมีสองดอกเด้อจ้ะ
แม่นบ่พี่น้อง
แม่นจ้ะ
แม่นบ่พี่น้องแม่นบ่สาวสกล
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจุนันกับเบอร์ไก่ครับ
อุ้ยบ่
นี่พี่น้องครับดอกนี้ยังตูมอยู่เนาะ
จ้ะ
สาวสกล เห็ดไข่ครับพี่น้อง
อืมขาเพิ่นให้เสียบอันนี้แน่เนาะจ้ะ
ตำลงสาวสกล
เดี๋ยวเด้อจ้ะ
ตำลงให้กล่องเวลาตัดขาเห็ดให้พี่น้องเขาเบิ่งนะขึ้นไปอีกน้อยนึงนี่แหละเออ
อ้าว
ให้บ่าวจุนัดขยับไรมันกระสั่นนะพี่น้องเนาะไปลุ่นไปมันๆกันครับ ครับพี่น้องนี่เห็ดไข่เนาะครับเนาะ
เอาดอกใดก่อน
อืมเอาดอกนั่นแหละ
นี่บ่จ้ะ
จ้า นั่นแหละสาวสกล
แน่นอ
มือใหม่หัดเห็ดหัดถ่ายนะครับเด้อ
น
<laughs> ที่เห็ดจะได้ก็ต้องถามกันก่อนนะครับเนาะ
จ้ะ เห็นบ่จ้ะ
ครับขอบทุกคอมเมนต์นะครับเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเด้อที่กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโจนัทเนาะครับเนาะ
ไลค์กดแชร์เนาะจ้ะ กับสาวสกลเนาะจ้ะ
ทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะครับเนาะบ่าวโจนัทก็จะเอาไปปรับปรุงแก้ไข เฮ็ดให้ดีให้พาคลิปไปเอาคลิปคลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ เฮ็ดออกเฮ็ดบานบ่าวโจนัทก็ออกหลายอยู่เด้อครับเด้อ
เอ้า
เดี๋ยวพาลุ้นไปนำกันเนาะครับเนาะอีกจักหน่อยก็เป็นเฮ็ดร่วมเฮ็ดกอเฮ็ดนาแลเนาะ
จ้ะไปจ้ะ
ไปลุ้นมันหมานไปนำกันอีกครับ ครับพี่น้องครับบ่าวโจนัสกับสาวสกลมื้อนี้ก็สิได้ออกเมื่อเด้อครับเด้อสรุปผลงานเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะนี่นะครับเห็ดนะครับเนาะ เห็ดนะครับมีมือนี้ก็มีเห็ด เห็ดกอเห็ดกอเห็ดไข่ครับเห็ดละโงกนะครับเนาะแล้วก็เห็ดผึ่งนะครับเนาะ
มีเห็ดไข่ เนาะ จ้ะ
แล้วก็มีเห็ดยังอีกสาวสกล
โอ้ยมีหลายเห็ดเห็ดจังแน่
มีหลายเห็ดอยู่พี่น้องเนาะมีเห็ดดินเนี่ยยังเนี่ยนะครับเนาะ
จำบ่ได้
กับบ่าวโจนัสกับสาวสกลกับฝากกันด้วยครับเด้อเพจโจนัสชาแนลนะครับเนาะช่อง YouTube บ่าวโจนัสชาแนลนะครับเนาะแล้วก็ ขอบคุณอัน เอฟ ซี ของบ่าวบ่าวล้านเนาะครับเนาะบ่าวล้านแล้วก็บ่าวต้นบ่าวภูมินะครับเนาะที่ตามมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวโจนัสนะครับเนาะขอขอบคุณที่เพิ่นเมตตาบ่าวโจนัสกับสาวสกลนะครับเนาะที่อันซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวโจนัสชาแนลนะครับเนาะบ่าวโจนัสก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆนะครับเด้อบ่าวโจนัสก็สัญญาว่า สิพาเพิ่นมาเฮ็ดคลิปนะครับเนาะเฮ็ดออกก็สิโทรนำเพิ่นมาเฮ็ดคลิปคือเก่าแล้วครับให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ส้มน้ำเพิ่นนำเนาะครับเนาะแล้วก็ซอยส้มซอยติดตามนะครับเนาะบ่าวโจนัสนะครับเนาะ ผิดพลาดประการใดบ่าวโจนัสก็ขออภัยไว้ในที่นี้นะครับเด้อฮักน้อยๆก็ฮักบ่าวโจนัสนานๆคือกันเด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวโจนัสกับสาวสกลขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ